คันนี้ของแต่งครบภายในสวย ลูกค้ามาจากคลิปนี้ต้องบอกว่าลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาท สวัสดีครับ เป็นไงครับกับการเปิดตัวของเราสุดยอดปะละวันนี้ครับเรามีรถสายซิ่งมานำเสนอกันนะครับ ไปดูว่ารถรุ่นไหนปีไหน ราคาเท่าไหร่ไปดูกัน นี่ครับมาดูด้านหน้าดีกว่า ด้านหน้าของเราต้องบอกว่าคันนี้เป็นหน้าเดิมทั้งคัน กระจังหน้ากับกระจังหน้าเดิม สันนิษฐานได้เลยลูกค้าว่าคันนี้ไม่มีชนหน้าอย่างแน่นอน ไปดูด้านข้างต่อดีกว่า ด้านข้างของเรามาพร้อมกับล้อแม็กขนาด สิบแปด นิ้ว เป็นแม็กดำปัดแวว ยางเรเดียนใหม่เอี่ยมเอ้ยางเรเดียนใหม่เอี่ยม ลายยางนี่แบบ ลายซิ่งๆกันเลยทีเดียว แล้วก็มาดูต่อคันนี้คือต้องบอกว่าเดิมทั้งคันนะ มือจับของเราจะเป็นแบบโครเมียม เราใส่กันรอยมือจับมาให้คำว่าโลโก้ D-Max เป็นสีแดงเห็นได้ชัด แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ มีคิ้วกันสาดเป็นสีขาว สีเดียวตัวรถเป็นของแท้จากศูนย์เลย ต้องบอกว่าข้างในเราพามาดูดีกว่า ข้างในคันนี้ต้องบอกว่าสาย วี ไอ พี ต้องชอบอย่างแน่นอน ไปดูกันเลยครับ นี่ครับต้องบอกว่าภายใน ของเราหุ้มเป็นเบาะหนังหมดแล้วครับ เป็นเบาะแบบว่าสี วี ไอ พี กันเลยทีเดียว นั่งสบายก้นกันเลย แล้วก็ด้านหลังแคบหลัง ก็นั่งสบายเป็นเบาะสีโทนเดียวกันเลยครับลูกค้าให้ความสวยหรูดูดี แล้วก็อยากจะบอกว่าคันนี้ แคบเปิดได้ด้วยนะ นั่งสบายเหมือนสี่ประตูผมจะปิดได้ดูประมาณนี้ครับ นี่ เป็นไง นั่งสบายแน่นอน นี่ครับไปดูด้านหลังของคันนี้กันดีกว่า ต้องบอกว่าด้านหลังของคันนี้เป็นสีขาวเดิมๆแล้วก็เป็นท้ายเดิมๆเลยลูกค้า คันนี้มีชุดแต่งเล็กน้อยจะเป็นเจ้าค้ำหลบป้ายสีไทเทเนียม แล้วก็กรอบป้ายคันนี้เป็นแบบไทเทเนียมด้วย แล้วก็นี่ครับท่อคันนี้เป็นท่อไอเสียออกท้ายปลายไดของ เจ เอส Speed ลูกค้าเสียงแบบนุ่มเพราะๆไม่หนวกหูกันเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียงด้วยไปฟังเสียงกันดีกว่า เป็นยังไงบ้างครับกับที่เราดูรายละเอียดกันเมื่อกี้ต้องบอกว่าคันนี้ของแต่งครบภายในสวย แล้วก็ รถต้องบอกว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำด้วยในหัวเราคัดรถเองกว่า สี่สิบ ปี ต้องบอกว่าคันนี้ครับเป็นปีรถ สองพันสิบห้า นะ ราคาเราขายอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นแปดพัน เท่านั้น ลูกค้ามาจากคลิปนี้ต้องบอกว่าลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทเหลือแค่ สี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพัน ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ เจ็ดพัน นิดๆครับ คันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้า Isuzu D-Max เป็นสเปคแคปนะลูกค้านะ วันนี้ก็ฝากไว้ด้วยครับ ลืมบอกไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อกำลังใจให้เราด้วย โอเคคาร์เซ็นเตอร์สาขาสุราษฎร์ธานีครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ
Chilling on the